ทาดายินดีต้อนรับเข้าสู่ EduYoung Thailand Channel วันนี้ค่ะ เราอยู่ที่สถาบัน Shafston สำหรับสถาบัน Shafston นะคะ เป็นสถาบันที่เปิดสอนและมีชื่อเสียงมาอย่างยาวนาน เปิดสอนทั้งคอร์สภาษาและคอร์สสายวิชาชีพ มีทั้งหมด สอง campus ที่ Gold Coast และที่บริสเบน ซึ่งวันนี้ค่ะเราอยู่ที่ campus บริสเบนจะเห็นได้ว่ามีความวินเทจ พื้นที่กว้างขวาง บรรยากาศดี แล้วก็น่าเรียนมาก ๆ ด้วยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราไปทัวร์ campus บริสเบนกัน ไปกันเลย นี่ก็จะเป็นส่วนกลางของสถาบัน Shafston นะคะ เราจะเห็นว่าหนังสือสามารถยืมได้ แล้วก็มีคอมพิวเตอร์นะคะสำหรับนักเรียนสามารถใช้ได้ด้วยค่ะทาดา และนี่นะคะก็เป็นส่วนกลางของสถาบัน Shafston ค่ะ จะเห็นได้ว่าไม่เหมือนโรงเรียนเลยค่ะ มันเหมือนบ้านพักตากอากาศอะค่ะ ซึ่งโรงเรียนนะคะ ติดริมแม่น้ำวิวสวยมาก เนี่ย ไว้มันได้จริงๆนะเออ ที่เห็นข้างนอกอากาศร้อนแบบนี้นะคะ จะบอกว่าในสถาบันนะคะ เย็นสบายมีแอร์ทุกจุด หรือจะเป็นหน้าหนาวก็มีฮีเตอร์นะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะหนาวเวลาเรียนเลย ซึ่งที่นี่นะคะก็จะเปิดสอนทั้งคอร์สภาษาอังกฤษและคอร์ส vocational ค่ะสำหรับคอร์สภาษาอังกฤษจะมีตั้งแต่คอร์ส General English คอร์สภาษาอังกฤษเพื่อการทำข้อสอบไม่ว่าจะเป็น TOEIC IELTS หรือ Cambridge รวมไปถึง English for Childcare และ English for Nursing ค่ะ ซึ่งคอร์สที่เด่นของที่นี่ก็จะเป็นคอร์ส IELTS Preparation ค่ะ นอกจากที่นี่จะมีคอร์สภาษาอังกฤษแล้วยังมี vocational course หรือคอร์สสายวิชาชีพ เริ่มตั้งแต่ certificate ไปจนถึง diploma ไม่ว่าจะเป็นสาย business สาย aged care child care หรือสาย ไอ ที จะบอกว่าน่าเรียนมาก ๆ เลยค่ะ
Shafston is a beautiful campus. Shafston offers the opportunity for students to learn, to grow right here on the banks of the beautiful Brisbane River.
Shafston, the campus is beautiful. We've got great teachers, we've got great classrooms, we've got great amenities, and it's a lovely place to work and study. Welcome, come visit us. We'll see you soon, okay? Bye-bye.
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบรรยากาศน่าเรียนมากๆเลยใช่ไหมคะและเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งที่เราถ่ายมาให้ดูกันนะ ถ้าใครนะคะที่สนใจอยากเรียนที่ Shafston หรือสอบถามเพิ่มเติมเรื่องอื่นๆ ก็สามารถคอมเมนต์หรือว่าติดต่อมาหลังไมค์ได้เลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กัน และถ้าคิดถึงการเรียนต่อออสเตรเลีย นึกถึง eduyoung Thailand บ๊ายบาย
EduYoung Thailand, your gateway to study in Australia.